อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นะครับผม Server Global นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีหลายคนถามเข้ามาเยอะครับว่าตอนนี้นะครับผมทำไมถึงหาตี้หักไม้มินิยากจังนะครับแล้วก็ทำไมผมถึงบอกว่าห้ามหักไม้มินินะครับผมแล้วก็ให้ทำการไปล่ามินิตาม map เองนะครับมันมีเหตุผลยังไงนะครับวันนี้ผมจะอธิบายไว้ให้ครบในคลิปนี้เลยแล้วก็ผมจะไปล่าให้ดูด้วยนะครับว่ามันเป็นแบบไหนอยู่ที่ไหนยังไงบ้างนะครับวิธีการดูดูยังไงนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับใครนะครับที่มองหาร้านเติมเกมนะครับผมผมฝากร้านเติมเกม ZGoTH ด้วยนะครับผมบริการเติมเกม Ragnarok Origin นะครับผมสนใจเติมเงินแพ็คไหนนะครับผมก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยนะจ๊ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงไม่ควรหักไม้มินิตอนนี้เพราะว่ามันมีรูปปั้นอันนี้เข้ามาเกี่ยวข้องครับนี่นะครับรูปปั้นอันนี้เนี่ยนะครับผมสังสังเกตเห็นนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่รูปปั้นนะครับไอ้สามรูปปั้นล่างเนี่ยนะครับมันสามารถหาของเนี่ยนะครับได้จากกล่องตัวนี้นะครับผมแล้วก็กล่องสีทองถูกไหมครับแต่ว่าไออันนี้เนี่ยนะครับมันจะสามารถหาได้จากกล่องสีทองแล้วก็นี่ครับเห็นไหมพวก mini boss ระดับนี้นะครับผมบางคนเนี่ยจับปาร์ตี้กันนะครับแล้วไปหักไม้มินิเนี่ยมันก็จะไม่ออกมันยังไม่ออกบอสระดับนี้ต่อให้เจ็ดสิบขึ้นไปก็จะมีแบบออกออกบอสแบบยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่านะครับผมการที่เราจะไปล่าบอสพวกนี้มันก็ต้องไปเป็นตี้นะครับผมหรือเอ่อหรือว่าบางคนจะแบบว่าหยาบช้าแบบไปคนเดียวแล้วก็ไปแจมชาวบ้านเขาหรือว่าเป็นล้าชาวบ้านเขาก็มีนะครับผมดังนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะไปล่าให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าบอสเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะ drop เจ้าตัวนี่ครับ <coughs> ไอ้เจ้าตัวที่เอามาไว้อัพในส่วนของรูปปั้นนะครับผมก็อันนี้เนี่ยจะเป็นอันที่หายากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมไปครับตัวแรกนะครับผม go ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอ่อม้านะครับผมก็จะเป็นม้าที่อยู่ที่กิฟเฟนนะครับผม <coughs> เดี๋ยวผมกรอไปให้ตอนสู้แล้วกันนะครับตอนนี้ครับเห็นไหมครับเราก็ทำการมาล่านะครับผมซึ่งเอาจริงๆว่าตอนแรกๆที่ผมล่าเนี่ยนะครับมันก็ยังไม่มีคนหรอกครับแต่ว่าพอผ่านไปสักพักหนึ่งพอผ่านไปหลายวันนะครับสักสองวันเนี่ยนะครับเริ่มมีคนมาล่าเยอะมากแล้วนะครับผมดังนั้นนะครับผมก็ไปแล้วก็พยายามยิงกันดีๆแล้วกันนะครับแน่นอนครับมันต้องมีการแจมกันอยู่แล้วเกิดขึ้นนะครับผมเองก็ยังโดนแจมบ่อยนะ เออโดน skill ล้านบ่อยๆเหมือนกันนะครับก็ดังนั้นนะครับก็ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับใครยิงได้ก็เอาไปครับผมเออตามนั้นนะครับผมนี่เห็นไหมครับ พอเราตีมันตายเสร็จนะครับเห็นไหมครับตัวผมเนี่ย drop มาแล้วเห็นไหมครับข้างบนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะได้กันทุกคนนึกออกไหมมันก็บางทีมันก็จะแบบว่าในตี้หนึ่งก็อาจจะได้ทั้งสามคนสองคนหรืออาจจะหนึ่งคนมันก็แล้วแต่ดวงนะครับแต่ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยยังไงก็ได้แน่นอนครับสองสามอันบางคนได้สี่อันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวม้าไฟที่อยู่ที่กิฟเฟนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมอันนี้ตัวหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวผมขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่า วิธีการดูเนี่ยนะครับผมอันนี้เนี่ย <coughs> ผมจะขอเสริมให้นะครับผมสำหรับคนที่แบบว่าไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดที่ไหนนะครับอย่างเช่น mini boss ตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ใช่ไหมครับคุณเข้าที่ Monster Research ครับ Monster Gallery นะครับแล้วคุณก็กดเข้ามาครับที่อยู่เห็นไหมครับมันจะไม่เกิดสองที่เห็นไหมเจ้าสำหรับ mini boss ตัวนี้สำหรับใครจะไปเก็บสมุดนะเออหรือเก็บ Monster Research อ่ะคุณก็ไปล่าได้นะครับผมทีนี้เราลงมาดูบอสระดับสูงที่เราจะทำการบอกกันในวันนี้นะครับนี่พวกกิฟฟอนนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะมันเริ่มตั้งแต่กิฟฟอนมาวะใช่ เนี่ยนะครับกิฟฟอนเห็นไหมเราสามารถกดดูได้ครับมันอยู่ที่ไหนครับกิฟเฟนฟิลนะครับผมเห็นไหมนะครับมายานะครับผมนะครับมายาพูเพิลนะครับก็อยู่ที่แอนเฮลนะครับผมม้านะครับก็อยู่ที่กิฟสองนะครับ ก็กิฟสองเนี่ยนะครับจะหาง่ายหน่อยเพราะว่าคนอาจจะไปฟาร์มที่นี่เยอะนะครับเพราะว่าพวกพระพวกเอ่อพวกตัวเวทหมู่อะไรพวกนี้จะอยู่ที่นั่นกันเยอะนะครับเพราะว่าบางคนไปฟาร์มพวกผีสโลงส่วนใหญ่พระก็จะไปฟาร์มในพวกไอ้กรูนะครับดังนั้นใน map นั้นเนี่ยน่าจะมีหลาย channel นะครับก็การที่ไปล่าม้าเนี่ยก็น่าจะง่ายหน่อยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มายาก็แอนเฮลครับอ่าแล้วก็มี เอ่อมีหลายตัวนะมี Dark Priest ด้วยครับอ่าแล้วก็มีโคบอลลีเดอร์นะครับผมก็ไปตีเหมือนกันนะครับเอ่อผมไปแม่งหมดอะนะครับ โกดเกิร์ตอนนี้โดนล่าหมดนะครับผมเพราะว่ามัน drop นะครับผมในส่วนของไอ้เจ้าแท็กนะครับผม ดังนั้นเนี่ยคุณก็อย่าลืมไปล่ากันแล้วกันเห็นไหมครับเนี่ยคุณกดดูก็รู้แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับ ทีนี้นะครับเราไปดูต่อครับตัวที่สองครับที่ผมไปล่า อ่ะก็ให้ไปถึงก็ม่องเลยครับผมไปเจอก่อนเพื่อนนะครับมาไม่ทันพระ เราก็ทำการตีไปครับโบ๊ะบะนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นกิฟฟอนนะ เอ่อที่เราไปตีนะครับถ้าเกิดว่าใครมีด้วงนะครับก็แนะนำให้เปิดด้วงอ่ะชนไปครับผมชนด้วงไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็แนะนำให้ไปเป็นปาร์ตี้นะเออไปเป็นปาร์ตี้นะครับพยายามหาตัวลง skill ตัวแท้งถ้าเกิดว่าในกรณีใครไม่มีพวกสัตว์แบบ เขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยวไม่มีแบบ สัตว์ที่เอาไว้ชนอ่ะอย่างเช่นด้วงหรืออะไรพวกนี้นะครับผมเออเราก็นั่นแหละนะครับ เราก็ต้องชนกันเองเราต้องใช้ Knight ชนนู่นนี่นั่นนะครับผมต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งครับนี่ตัวนี้ครับก็จะเป็น Kobold Leader นะครับซึ่งเราสามารถกดตามที่ผมสอนไปได้เลยนะครับมันก็จะวิ่งไปหาเลยครับ เราไหวนะครับบางคนคิดว่าไม่ไหวไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเป็นทีมอ่ะนะครับให้เพื่อน ให้เพื่อนแบบว่าช่วยช่วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Knight ดึงนะครับ Knight ดึงเสร็จพระอ่ะพระจะวางแซนจะฮิวหมูก็แล้วแต่แล้วแต่คนถนัดนะครับผมมันแล้วแต่แล้วแต่สายที่เล่นหรือคุณจะให้ด้วงชนหรือคุณจะ safety wall คุณจะยังไงก็ได้นะครับเล่นตามสไตล์ของตัวเองนะครับผมทำยังไงก็ได้ครับให้ฆ่ามันได้นะครับแต่ว่า Kobold Leader เนี่ยคุณไปก็อาจจะเจอครับเพราะว่ามันมีแนวเดียวเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนยังไม่ค่อยไปฟาร์มโคบอลสักเท่าไหร่นะครับผมเออคนยังไปฟาร์มโคบอลน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยครับโบ๊ะบะงานเข้างานช้างโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะไปเรื่อยครับผม เรียบร้อยนะครับ มาปะไม่มาว่ะเห็นไหมคนอื่นมาเรียบร้อยไปครับคนอื่น drop แต่ผมไม่มา <laughs> โอเคนะครับก็ราวๆนี้แหละนะครับผมอ่ะลองไปดูไม้สักรอบนะครับอันนี้ก็อีกรอบนึงที่ผมไปนะครับบอกเลยว่ารอบนี้ที่ไปเนี่ยแม่งคนเพียบเลยครับผมบางทีถ้าเรา ไม่ได้เปิดอะนะไม่ได้เปิดคนนะครับผม แล้วก็เวลาเราโดนม้ามัน fear นะครับผมแนะนำว่าให้เราอ่ะพก panacea ไปด้วยนะครับเพราะว่าบางคนไม่รู้นะครับเห็น panacea ไหมครับช่องสองที่ต่อจากยาส้มผมอะนะครับอันนี้ผมขอบอกไว้แล้วกันเพราะว่ามีหลายคนยังไม่รู้แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับมันสามารถแก้สถานะได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะโดน fear หรือโดนอะไรแต่ stun ไม่ได้นะเออแต่ถ้าเป็นพวกใบพวก fear นะครับพวกอะไรพวกนี้นะครับคุณสามารถกด panacea ได้ครับอันเหลืองๆที่ต่อจากไอ orange ที่ผมใช้อ่ะนะครับผมเออผมยังใช้ orange อยู่เลยครับ <laughs> เพราะว่าตัวผมมันไม่ค่อยใช้ยานะครับผมเออมันตีดูดเลือดเอานะครับผมดังนั้นมันเป็นอะไรที่เล่นสบายมากนะครับสำหรับแอดนะครับ mana ก็ไม่ต้องซื้อเริ่มไม่ต้องซื้อครับเออไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็ใช้มอนช่วยดูดเลือดเอานะครับโอเคนะครับของก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็นี่แหละนะครับผมมันเป็นแบบวิธีนะครับที่ผมใช้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปล่าเองเนี่ยนะครับคุณก็ไม่ต้องเปลืองไม้ถูกไหมแล้วคุณก็เก็บพวกไม้เนี่ยนะครับเอาไว้นะครับไปหักในกิวของคุณแบบถ้าสมมติอย่างกิวผมเงี้ยมันก็จะมีแบบว่าหักทุกวันอาทิตย์นะครับก็คือมาหักกันคนละสิบไม้นะครับผมเออ คนละห้าไม้สิบไม้นะครับผมมาแล้วก็มาหักพร้อมกันทั้งกิวนะครับแล้วก็ตีนะครับผมทุกๆวันอาทิตย์แต่ผมไม่รู้ว่ากิวอื่นเขาจะนัดตีกันวันไหนแต่ของผมอะวันอาทิตย์จะไปตีกันนะครับ แล้วก็มอน elite เช่นกันนะครับมอน elite เนี่ยนะครับมันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมเออเพราะว่ามอน elite ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากซื้อไม้ หรือว่าคุณไม่อยากจะรอกิจกรรมที่มันหาไม้ได้นะครับ คุณก็ คุณก็ทำอย่างที่ผมว่าอย่าง map เนี้ยคุณก็เดินหามอน elite ได้นะครับผม map map ที่มี mini boss ต่างๆเนี่ยที่ผมแนะนำไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น map Cobalt Leader หรือไม่ว่าจะเป็น map ที่แบบผมไปล่ากิฟฟอนนะครับล้วนแล้วแต่มีมอน elite ระดับสูงนะครับ เวลาคุณไปตีก็ได้ EXP สองแสน ถ้าเกิดว่าคุณไม่โดนตัดนะครับจากเลเวลโลกนะเออแต่ณตอนนี้คนที่เลเวลเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยจะโดนหารจะโดนหารในส่วนของ EXP เยอะมากนะครับผมดังนั้นก็ คุณก็ต้องควรรู้ด้วยนะครับว่าช่วงไหนที่มันจำเป็นต้องทำ quest ไม่ทำ quest ยังไงใดๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ผมจะสอนเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งหลายๆ คนมักจะบอกว่าเฮ้ยพี่ เราจะดูอัตราการ drop นะครับผมของ monster ที่เราไปฟาร์มยังไงดี พวกเบสตรงเบสซิ่งนู่นนี่นั่นนะครับว่ามันจะ drop กี่เปอร์เซ็นต์แบบไหนยังไงใดๆ ผมมีวิธีคลาสสิกที่สุดเลยนะครับ ที่พวกคุณสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบเพิ่งหัดเล่นไว้กระต่อหัดเดินเกาะแขนเดินก็แล้วแต่นะครับ คุณดูตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเวลาคุณตี monster เนี่ยมันจะมี monster โชว์ขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคุณอยากรู้อัตราการ drop rate ของมันใช่ไหมคุณคลิกที่มันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยข้างล่างมีเขียนอยู่เห็นไหม เออ เดี๋ยวผมจะหายตัวให้ดูนะ ปึ๊บ อ่าเนี่ยคุณเห็นไหม ข้างล่างมีเขียนอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมครับเลเวลในปัจจุบันนะครับผมหนึ่งร้อยสิบนะครับผมหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เห็นป่ะในส่วนของ material ก็หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันนะครับดังนั้นเวลาใครจะไปฟาร์มอะไรเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณกดดูได้เลยนะครับผมคุณจะกดจากทางไกด์แล้วก็ Monster Research ก็ได้ หรือคุณจะไปกดแบบหน้างานอย่างเงี้ยคุณก็สามารถรู้ได้แล้วว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณตีไปเนี่ยเลเวลคุณจะได้เต็มแค่ไหนใช่ป่ะแล้วก็ของ drop คุณจะได้ drop เต็มแค่ไหนยังไง บางคนไปหา material ในการสร้างของเออไปหาแล้วก็แบบว่าโอ้ แม่งกลัวไม่ drop นู่นนี่นั่นนะครับ ดังนั้นวิธีดูคลาสสิกสุดๆเลยครับ คุณไปที่มอนตัวนั้นครับเนี่ยอย่างงูเนี่ยคุณก็กดดูครับเห็นไหมหนึ่งร้อยสิบเนี่ยอย่าง mantis เนี่ยอะเลเวลเจ็ดสิบเห็นไหมเนี่ยหนึ่งร้อยหนึ่งเห็นไหมหนึ่งร้อยเห็นไหม คุณเห็นไหมว่ามันหนึ่งร้อยเออเพราะว่าผมเลเวลมากกว่ามันแล้วนะครับเออก็ประมาณนี้นะครับ วิธีดูก็มันมีง่ายๆประมาณนี้เลยครับ ก็หายไปสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะได้แบบ เล้าๆนะครับผมคุณก็ดูเองเลยครับว่าคุณต้องการจะไปฟาร์มตัวไหน แล้วคุณก็ไปจัดให้ครบเลยนะครับ วิธีดูผมก็สอนคุณครบแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเงาะ Channel แล้วก็อย่าลืมครับ ถ้าคุณจะเติมเกมนะครับ ก็ฝากร้านเติมเกมด้วยครับ ZGoTH นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเรากำลังจะถึง หนึ่งแสน sub กันแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บ